คือไบโพล่านี่ยังไม่มีวิธีป้องกันนะครับสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ การเข้าสู่การรักษาให้เร็วที่สุด นะครับนั่นก็จะเป็นวิธีที่ได้ผลการรักษาที่ดีแล้วก็กลับคืนสู่ชีวิตปกติได้เร็วที่สุดครับ
วิธีการรักษาของโรคไบโพล่านี่ใช้วิธียังไงครับ
การรักษาในปัจจุบันเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้ยานะครับเพราะว่ามันถูกพิสูจน์แล้วว่า ตัวไบโพล่าเองเนี่ยเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองนะครับดังนั้นความจำเป็นต้องใช้ยาเนี่ยยังมีอยู่นะครับการรักษาหลักก็ยังเป็นการใช้ยาร่วมกับการแนะนำเรื่องของการปฏิบัติตัวการแนะนำเรื่องการปรับตัวครับ
เป็นมาตั้งแต่ที่รู้ตัวนะครับตั้งแต่ปี 2557 นะฮะนับมาปีนี้ก็ปีที่ 7 แล้วนะครับอย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าคือเราอ่ะไม่รู้สาเหตุไงฮะว่าสาเหตุมาจากไหนผมเองก็มานั่งถามตัวเองพยายามค้นนะว่าสาเหตุมาจากไหน คือเราก็ตัดเรื่องสาเหตุไปก่อนแต่รู้ว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเข้าสู่กระบวนการรักษาจะสามารถรักษาให้หายได้โดยตัวเองเนี่ยเป็นต้นแบบได้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นไบโพล่าผมไม่ปฏิเสธการรักษาเลยไม่ปฏิเสธการรักษาหมายความว่าก็คือไปหาคุณหมอแล้วก็ทานยาตามที่คุณหมอบอกทุกวันนี้ทานยามา7 ปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าการทานยาเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อชีวิตนะฮะเพราะอย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่ามันมีความจำเป็นจะต้องทานยาจริงๆเนื่องจากว่าเราเข้าใจว่าไบโพล่ามันเกิดจากสารเคมีในสมองที่ไม่สมดุลเราก็เข้าไปปรับมันซะพอเราปรับมันปุ๊บเนี่ยผมก็ หายไวมากผมสามารถฟื้นตัวได้ไวมากแล้วก็ทำงานได้ไวสังเกตได้จากงานในวงการ 7-8 ปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยหายไปจากหน้าจอเลยยังคงทำงานได้ตามปกติอะครับ
เราต้องเข้าใจในเรื่องของโรคไบโพล่านะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของโรคเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่า ระยะไหนเขาเป็นอะไรแล้วเราจะตอบรับเขาอย่างไงนะคะ แล้วอย่างคุณแม่เป็นผู้ดูแลเนี่ย คุณแม่ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งอดทน ที่จะดูแลเขามีความเมตตาต่อเขา แล้วครอบครัวทุกคนนะคะ ขอร้องว่าต้องยอมรับ กัน ซึ่งถ้าไม่การยอมรับของครอบครัวนี่นะคะ จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ นอกนั้นก็เป็นการใช้ยาแล้วต้องใช้ความอดทนที่สูงมากเลยค่ะ
คือผมอยากเสริมเรื่องการใช้ยานิดนึงเพราะบางคนเนี่ยยังสับสนนะฮะแบบบางทีชอบถามว่าหายหรือยังแล้วไปเกี่ยวกับยาครับคุณหมอ ผมยังทานยาอยู่แต่ผมมั่นใจว่าผมหายแล้วนะฮะยากับอาการของไบโพล่ามันไม่ได้เกี่ยวกันนะฮะถ้าเกิดว่าเราทานยาอยู่แล้วก็เราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติผมขอใช้คำว่าผมหายแล้วแล้วก็ผมสามารถใช้ชีวิตแต่ละวันทำงานได้อย่างมีความสุข แต่บางคนไม่ได้ทานยานะฮะแต่ใช้ชีวิตไม่ได้ตามปกติอันนั้นก็ถือว่าไม่ได้หายนะครับอย่าเอาเรื่องของยามาโยงกับว่าหายหรือไม่หายให้ดูว่าผลลัพธ์ในชีวิตณปัจจุบันนี้คุณทำหน้าที่ของตัวเองได้ขนาดไหนแล้วก็สามารถที่จะประกอบสมาชีพได้แค่ไหนผมว่าเอาตัวนี้เป็นตัววัดดีกว่า ใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับใช่ครับครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัวเลขทั่วโลกนะครับอยู่ที่ประมาณ3ใน100นะครับ Lifetime Prevalence ก็คือช่วงชีวิตหนึ่งมีโอกาสเป็นประมาณ3ใน100ครับผม จำนวนเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โดยสถิติไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่เราจะพบเคสที่เข้ามามากขึ้นเนื่องจากมีคนรับรู้ เรื่องราวแล้วก็เข้าสู่การรักษาได้มากขึ้นแล้วก็ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่ากลุ่มคนที่เป็นอายุน้อยลง เรื่อยๆครับจริงสิ่งที่เราเป็นห่วงตอนนี้คือเราพบว่า ตัวเลขในประเทศไทยเนี่ยคนตั้งแต่เริ่มป่วยเป็นไบโพล่าจนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ย ใช้เวลาเฉลี่ย 2-3 ปีซึ่งนานมากและเราเสียดายเวลาแทน 2-3 ปีนี้ว่าแทนที่เราจะมีชีวิตที่ดีเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เร็วนะครับดังนั้นก็สิ่งที่อยากฝากก็คือ ถ้าเริ่มรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจก็เช็คดูก่อนได้เข้ามาปรึกษากันก่อนได้อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ การทานยาช่วงแรกรักษาเพื่อให้เข้าสู่ปกติหลังจากนั้นจะเป็นกระบวนการป้องกันการเป็นซ้ำนะฮะการทานยาเพื่อป้องกันการเป็นซ้ำนะครับ